อีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คงเป็นเรื่องของวัคซีนตอนนี้เราได้เพิ่มมาอีกหมื่นโดสอันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่เกี่ยวข้องจริงๆตอนนี้มีหลายหน่วยงานรวมทั้งทางฝ่ายการเมืองก็ช่วยกันนะครับโดยท่านยุคนนะครับท่านอิทธิพลท่าน ชัยวัฒน์นะครับชัยรัตน์หรือชัยวัฒน์ประธานโทษสามท่านนะฮะของพรรคประชาธิปัตย์ก็พยายามผลักดันได้ไปขอวัคซีนมาได้ได้มาอีกหนึ่งหมื่นโดสนะครับก็เดี๋ยวจะทยอยฉีดกลุ่มเป้าหมายก็คือกลุ่มเสี่ยง ต่างๆนะครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์ครับ
พร้อมผ่านไลน์หมอพร้อมเนี่ยนะตกเข้าไปตั้งเอ่อเท่าไหร่ละสองหมื่นแล้วมั้งนะ นะสองหมื่นกว่านะครับผมจำมาเช้าพูดตัวเลขอยู่ผมจำไม่ได้ <laughs> นะครับก็เลยแต่เราตอนนี้เรามาแค่สามพันเพราะนั้นรับรองว่า คนที่จองฉีด นะมีปัญหาแน่นอนเพราะว่าหมอพร้อม
และเราทั้งสามคน ได้หารือนะครับ และได้ตัดสินใจ ทำหนังสือเร่งด่วนนะครับ เพื่อผ่านผู้ว่าราชการจังหวัดและก็ผ่านสสจจังหวัด ไปยังรัฐมนตรี ดรสาธิตปิตุเตชะนะครับ เพื่อขอ วัคซีนพิเศษนะครับ และก็
ครับก็สวัสดีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับที่อยู่ใน ที่ประชุมนะครับ ก็จากที่ที่ท่านยุคลได้ได้ได้แจ้งให้ทราบนะครับ ท่านรัฐมนตรีก็สอบถามมาที่ผม เกือบทุกวันนะครับ ว่าสถานการณ์ในพื้นที่เป็นเป็นอย่างไรบ้าง แล้วผมก็ทีมของเราเนี่ยก็ได้ลงพื้นที่นะครับ ไปที่ทั้งที่วังสรรพรสนะครับ แล้วก็ที่อำเภอสอยดาวด้วยที่เพิ่งจะเจอคลัสเตอร์ อาจจะเรียกว่าคลัสเตอร์ได้ไหมฮะที่เจอผู้ติดเชื้อนะครับ หลายรายด้วยกันในช่วงเวลาสักอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ก็ได้รับทราบความกังวลใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ ทั้งที่อำเภอขลุงนะครับ แล้วก็ ที่บริเวณตามแนวชายแดนนะครับ เช่นทางคู่ขนานทางสตอนนะครับ ตลอดจนไปถึงทางเทพนิมิตรคลองใหญ่นะครับ ทางหำตะคงนะครับ ตรงนี้เป็นแนวชายแดนที่ มีความเสี่ยงอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ทำให้ทำให้ทราบว่าจริงๆแล้วมีหลายกลุ่มที่ยัง อยากจะได้รับวัคซีนนะครับ เป็นกลุ่มที่น่าจะมีความสำคัญนะครับ อย่างเช่นกลุ่มครูอย่างเงี้ยนะครับ ก็ของเราเนี่ยอาจจะได้ไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพยายาม ช่วยกันนะฮะเติมไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก็ถึงสี่แสนนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากครับ